จัดการเทเลอร์
เร็วเข้าพวกเขาบีบแล้ว
ถอยไปถอยไป เยี่ยมโอ้พระเจ้าทำให้เกมได้ใช่
ว้าว ทีมแดงเฉือนชนะ พวกคุณได้คอมหมื่นดอลลาร์ไป คุณจะเอามันไปทำอะไรเหรอ
จะเอาไปใช้เล่น Minecraft ให้เก่งขึ้นไง เยี่ยม
เนื่องจากคุณชนะคุณจะได้ปลาอีกฝ่าย
เบอร์เกอร์หมู คุณต้องแม่นกว่านี้เลยพี่ โอ้โอ้อะไรกันเนี่ยซอสสูตรลับ เย้
เฮ้ยคลอคลอชิ้นสุดท้ายนะ
คาโอลาวาระเบิดความฟินกับคุกกี้ไส้ช็อกลาวา เยิ้มเต็มคำลองเลย
เซิร์ฟเวอร์เสกซอมบี้ห้าร้อยตัวกับโครงกระดูกห้าร้อยตัว พระเจ้าช่วย
มีคนดูแล้ว
ดูกันว่าใครจะชนะนะครับซอมบี้ห้าร้อยตัวโครงกระดูกห้าร้อยตัว
สำหรับผู้นี้
ซอมบี้ต้องแค่พุ่งเหลาเข้าใส่
ไหนนะ
เดี๋ยวโครงกระดูกยิงใส่พวกเดียวกัน
ไลฟ์อยู่ไหนแล้ว
พวกโง่
เรายิงใส่เพื่อน
ไหนไหนไลฟ์
ที่ตายเธอไม่สูสีด้วย
เฮ้ย
ซอมบี้รวมพลังแข็งแกร่ง
เออ
อ๋อตัวสุดท้ายแล้ว
เออ สลับ
จะอ๋อ
เออ
อย่างที่เห็นครับฝ่ายซอมบี้เหนือกว่า ก็นิดนึง
เกิดอะไรขึ้น
ซอมบี้สู้
เซิร์ฟเวอร์เสกซอมบี้อีกห้าร้อยตัวแต่ว่าคราวนี้สร้างโครงกระดูกกลายพันธุ์
มาดูคลิปตัวเองได้ไหม
เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ผมเรียกมันว่า Mutant Skelly
เออ เออ
ทุกทุกท่านเลือกฝ่ายที่คิดว่าจะชนะ Mutant Skelly หรือว่าซอมบี้ห้าร้อยตัวแก๊งซอมบี้
เงาหน้าคนดู นี่คือใครครับนี่คือใคร
แก๊งกลายพันธุ์
แก๊งกลายพันธุ์เขาเลือก
ลูฟี่หรือเปล่าแล้วสิบสี่คนนี้
ผมเลือกซอมบี้ละมั้ง
เซิร์ฟเวอร์เปิดกระจก
นี่
ดูซิใครทายถูกโอ้โอ้คุณพระช่วย
นี่คือใครอ่ะ เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยใช้กำปั้นสิอะไรอ่ะ
จัดการมัน
นี่ไงนี่ไง
อะไร
พระเจ้าช่วย
มาแล้ว
ใช่มันไม่แคร์
เร็วเข้าลุกขึ้นลุกขึ้น
ทักทายขอต้น
ใช้ท่ากำปั้นสิ damage แรงกว่าโอ้มาแล้วหัวแข็งเลย
หายไปแล้วเวลี่กูจริงๆ
พระเจ้าช่วยซอมบี้สู้ๆ
กลับเข้ามุมแล้ว
ใช่สู้มัน Mutant
เท่าไหร่ละ
เดี๋ยวรอบนี้อาจจะสูสี
โอ้
Yes
เดี๋ยวได้ไง
Yes สำเร็จแล้วเราทำได้
ตอนนี้คาวกับแชนเลอร์มีหนึ่งคะแนน
สวัสดีสวัสดี
ส่วนผมกับคริสมีศูนย์
รอก่อนตอนนี้
คนที่มีคะแนนน้อยที่สุดเมื่อจบคลิปนี้ต้องยกโซฟาของตัวเองให้ซับ
สลามผู้นี้
นะครับ
อะไรนะ
อื
โซฟาผมอะ
โซฟาผมมีขนหมาติดนะ
ม
ผมเพิ่งซื้อโซฟาใหม่ผมไม่ยอมแพ้
ผมนำอยู่ฝั่งนี้จะเป็น Wither และอีกฝั่งผึ้งห้าร้อยตัวไม่รู้พวกคุณนะแต่ผมจะเลือก Wither ผมเลือกผึ้ง Wither อยู่แล้ว
อายุเท่าไหร่ เก้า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 นะจ๊ะ อายุเก้าปี
ผึ้งแน่นอน
ผึ้งจะชนะ Wither เหรอเซิร์ฟเวอร์เสกเลย
เปิดทีวีเอาไว้นะ มันก็จะมีเสียง
ผึ้ง
ที่สุดยอดและ Amazing
ดูมันสิน่ารักน่าดูโอ้มันตีผึ้งตัวหนึ่ง
ผมผมผมชักอยากเปลี่ยนใจผมเลือก Wither ทำไมเนี่ย เราจะแพ้เหรอ
ดูสิผึ้งยังไม่ได้โกรธเลย
อืม
พวกมันไม่ตายหมดตอนโดนครั้งเดียวผึ้งฉลาดเว้ย
ผึ้งฉลาดเว้ย Wither อย่าตายเพราะผึ้งเอาเลยทำอะไรหน่อย
ไม่มีไลฟ์
โอ้แต่พลังชีวิตไม่ลดเลย
ไม่มีไลฟ์
ขณะที่เราดู Wither สังหารหมู่ผึ้งอยู่ครับผมอยากให้พวกคุณเล่นตามด้วยนะฮะ
ไม่เป็นอะไร
เอาแล้วไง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 ดู damage สิ
ใช่ผึ้งสู้มัน
ทำไมมันคิวได้เยอะจัง
เล่นเลยแล้วกัน
เดี๋ยวพลังชีวิตเต็มแล้วได้ไง
เลือดกลับมาเต็มงั้นเหรอ
ไม่มีใครเล่นเลย
เหตุผลที่เลือดเด้งเยอะเพราะว่ามัน regen ทุกครั้งที่ทำ
เกิดอะไรขึ้น
damage
ผมแค่ชอบผึ้งโอเคไหม
โอ้ มันถูกต้องพ่อหนุ่ม
แต่ทุกคนอาจไม่เข้าใจเพราะว่า
damage
หันมาสิเจ้าโง่
จะเล่นกับลูฟี่จะเล่นกับเพื่อน
โอ้ผึ้งทั้งหมดอยู่อีกฝั่งละ
นะฮะ
โอ้พระเจ้าช่วย
จัดการมันผึ้งแบบชนะโซฟาจะเสียมันไม่ได้
แต่เพื่อนไม่ไม่ไลฟ์ ไม่อยู่ในเกมด้วย
เข้าโหมดหมุนพระเจ้าช่วยไปสนุกเลย
อ่ะ
เหลือผึ้งแค่สี่ตัว
เอาละเด็กอยู่ที่ ผมผมจะส่งเด็กให้มันอย่าโอ้มันมาไม่
Let's go let's go นี่ไงมาแล้วมาแล้ว คุณดูไลฟ์ผมไหม คุณคุณคุณดูไลฟ์ผมหรือเปล่า ดูไลฟ์ไหม ดูแล้วนะ ประมาณแบบนี้